อะไรมาแต่ใช่นี่นะมาแต่หนาา้าบอมีไปยังเอาสิ่นงัวไปให้เพลินน้อยหนึง่งบัน้อยเดียวไฟ<ป>เต็มมาแล้วะนะบ่นั่นกระทงเขาทงไฟทงแล้วก็แน้นำกินเพราะใช่ทงตัวซะอยู่พวกเออได้ลายเต๋อบ่งงัวสิ่นงัวไปทำไมไปเจ็ดแปรทองแน่ะเออเป็นสิ่นแห้งแล้วสิ่นแห้งเแีว้ว บ่มีชิ้นอันอันเบิดแล้วเฮ็ดเป็นสิ้นแห่งไปแล้วสิ้นแห่งไปแ,แล้วแล้นกินอยู่บ่อเลยราวามืตายกินอยู่ี่เลาว่าห้เมื่อนั้นหล่นเมื่อนอนพับปัดเี้ำบ่มีชิ้นกินขึ้นมือเราดิเ <c oughs> อาไปหายลาลาว่าไดแลากระปิ้ก,กินคือบม่กี้ราถีบไปบ่ไกด้ลงมาตะเคือนทันไใจก็เนาะ พึปป่บพับพี่น้องเปิดภาพมากะกราบทักทายสบายดีสวัสดีเอฟซีเดอ้อบัรสุขุดสุขคนพี่น้องไอเนาะบวชิยู่ฝั่งไทยของเราและก็ต่างประเทศยินดีต้อนรับทุกคนท,ท,ทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบตุัยสิปปันสุขเด้อพี่น้องก็พ่อ,พกพอกันย้ำเก็บใกล้จะเที่ยงเลยพี่น้องไอเนาะยังไม่เล่าเวียดซช่นนะ่ะเสียงหงษสีกับบุญบินอยู่เนาะพอดีว่า เรียกไระลาค,คือเก่าแหละทุกคนมือนี่แต่ว่าบังเอิญพอดีเจอมาเาจาจักย่างไปใช้มือเศ้านี่ไตเชร้าหาิ่นหากระกลับมาเอินหาิ่นว่าไปหน้าพรมีไว้สันดีแต่ว่าิ่นมาได้กันี่ตอนไปคือเห็นผ้าไนั่นไปบัดมาคือเห็นมะโตเป้าเนานะเดี๋ยวมาถามน้ำกันไปจังใดมาจังใดบริษไปหน้าบอกเนาะเจทุกคนเลยไปเด็กออนัง ส่วนมานังอยู่ขึ้นครัวเหมือนนี่สบายดีมะนาวเมือ่อยบ่เมื่อยย่างแล้วอยากกินยพ่อนร่ำเยน็เยนๆยะไรใช่ไ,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 ไอ้ๆตั้งนี่ก็ได้เนาะคนเนาะโอเคแจ้งอยู่อโอ้ยเมือ่อยเลยพี่น้องเลยฮ่าโว้ เป็นคนนี่เมื่อยบดมะนาวเอกถ้ายมีชีวิเมื่อยดิ <c oughs> เมื่อยชีรวยชีจนชีทุกชียากชีเป็นอะไรเมือ่อยบดเป็นคนนี่เมือม่อยเมื่อยแต่กะบางมือก็มีความชุกบางมือก็มีเรื่องทุกข์ใจเนาะบางมือก็มีหอยยิ้มบางมือก็มีน้ำตา แต่ว่าผมเคยเห็นมะนาวห้จากเถื่ออะไรพี่น้องเคยเห็นแล้วาห้เถื่อเดียวตอนไม่ตีห้ยห้บ่ะไหมือเราตีห้บ่ะหายไอ้ขคนเร่ได้เห็นห้ยการักกห้ผู้เดียวปะหายพวกผัดตีนะห้บ่ตอนเราตีในเฮือนกันไหมือถึงไม่ค้านนั่นเลยห้แล้วก็เล่นปุ๊บกัเล่นปุ๊บเอออห้ยอยู่สันเนาะเพราะว่าผมเคยเห็นเคยเห็นแต่ตอนเราห้แม่นตอนเราถึงโชกกะคือว่าเราไม่ได้ห้ยอะไรแต่ละเทื่อ ตั้งแต่ไปหาน้องมะนาวมานะ่ะเวลาข่อยไปกับกับตู้ค้ำครับเชาวคึมอแมงของชีเฮ็ดหาเแล้วแต่มีหอยยิ้มเดีส่วนส่วน,ส,วนส่วนลายชิโบเห็นเราหาดอกเนาะ,ะส่วนลายนะแข่งกันมันี่เอไงมะนาวเอ้ย,อย,อยลุงกะจักชีเศร้าเพราะเศร้าแต่ว่าให้ยกำลังใจแล้วนะท่ามานอนเห็นบ่ นั่นแหละจักเราอยู่บ่เคยเห็นเราอยู่บ่บบเคยเห็นหาเห็นคารามาหเนีะยนั่นแรกจังว่ะจักเทือแแรกเคยเห็นเราของเทือแล้วขอกายไปกายมาเห็นเราอยู่โบนะเป็นอยู่โบดบ่เนีนไอออกเลือดวานชื่นสองมือเลยไอออกเลือดเราเป็นยังไปกวนไปกวดตอนเรามาแต่ไทยฮนเพิ่ว่าเป็นทับเพิ่ว่านาเป็นทับ ทับอ,อ่อนเพียตาเดือดเราได้พี่ทับเนาะทับอักเสบปลายแนี้ยนะเป็นมะไขืลังน้ำไปกวน่นบ้านนี่เนาะถือว่าตั้งแต่มาพี่ะอะาการดีขึ้นได้มะนาวตอนอยู่บ้านตอนอยู่พารานนะ่ะเด้วยช่วยสุขฟังเบากะโทษน้ำเนาะพี่น้องโทนน้ำนองมะนาวน้ำหมาแพ่นึ่เบิ้งห <laughs> นาอยู่เดีช่างเลยมาเ <laughs> ชฟเ่า อย you ู่ตัอยู่นะเน้่ยเชะบึ้งอะไรหมาก่อนมันิมาเหีียวใส่เพือนมันมักเหีียวใส่รถใส่อย่างเดอือ <c oughs> ใส่อย่างรถมักหมานเป็นอย่างทับอย่างรถเนื้อชื่อตอนอยู่อามาแต่ไทยนะถ้าทุกคนได้เห็นลิบเนาะเราสิบวมมาเาาบวมบวมตัวคือคนตุ้ยนี่ไงทั้ทงทีเราเป็นคนจอย ใช่บแบบมอเตอร์นี่นแหละคนจอยแต่ว,ว่าเราสีบวมนมะเดี๋ยวนี้เราแวนะมันเปปกตินะเชงคาเราหน่อยเนะยาะใหญไงเลยตะกี้เดินไปหับเราอยู่ไทยนะย่งางกับม่นสีได้แบบที้ย่งางบบไรทุกคนย่งางนิยนึงกับเมื่อยลดย่างนยหนึงกับเมื่อยลถหายใจแ <c oughs> ดบนี้กับเวลาเว้าคือแบบเฮานี่ว้ากันนีเมื่อยแล้วได้กินเข่าก็บ,บ่ไดร กินน้ำกับบได้กินน้ำอึกหนึ่งแน่นรดอยู่อยู่ในบองข้อนี่้วก็กินข่าเข้าไปก็แน่นคํำเดียวสองคํำอิม่มรลยเมื่อไห่าอิ่มดอกมันกินบุล้งนะมะนาวเคยเกินบ่เคยเป็น,ปปนกระเพาะแด้เขากินเข่ากินแล้วมันแน่นนะนนนรสลรายอันลายอย่างเป็นกระเพาะอีกวันนี้เกี่ยวกับไปไทยเราไปทํางานหนึ่งที่กินเข่าบ่ถึงเวลาหมอว่าเน่ะ มันก็เลยเห็ดไห้ทับไตย,ยังอ่อนเพีย้ยเลยยางกับไร้เมื่อยอยู่บานนะกินกับไร้ขี่เงี้ยวบ่อกมันอยากตายแล้วคนขี่เงี้ยวบ่อกกินกับไร้แน่นแล้วบ่เกินเดือนดอกกับชอยมอยแล้วแล้วดาก,ก็ออกอีกบาดนนิว่ <c oughs> าขอโทษนำ้ำบอยหนูว่าเป็น,น,นเรื่องจริงดากแล้วก็ออกเป็นยังจะออกอเวลาเราเข่าทายนักเลยมันมันเจ็บอยู่ท้องนะแต่ว่ามันเบ่งหนนบอก มันบุลวงนะพี่น้องรถเมื่อเอาเมื่อเอามามาปัวอยู่อยู่บ้านมันปัดไก่แพะไก่หม้อแน่อยู่บ้านเขาได้กับบ้านเขากจะเจริญกลักวอยู่บ้านเราเพื่อสิมาพี่โอ้ยไก่มานเนาตลาดนัดทำไมสิมีคือบ้านเาขาเพื่อสิออกไปชื่อกะผู้แบบไปเชโนผู้ในอยู่ในกินพักหนากระอึดพี่น้องบุคืออยู่บ้นานโคกนีตลาดนัดรถเอามาพี่รถใครแน่ว่าใครได้เดี๋ยวนี้านกินก็นได้ กินกินได้กินน้ากินเขา่าเสบตีแต่ขลํมอาะนี่เพิ่มหอยกินตัวที่กินแสบแต่ต้องขลัมขลิม,มหอยกินแนวพิษพีินเนงะเพราะว่าทางในผู้ดต่กามันแบบว่าไอละทุสองมือก่อนไอหลดยังออกเลือดเอาอเลือดน้ำนหนึ่งหลดตกใกในอกไก่ตกใจน้ำเมียงเลยไอ่เพาะไอจังเป็นจังหลงลืมนะต่ใส่ใจอยู่ ไปเชนโน่เมื่อนั่นน่ะว่าสีเอาอยาให้เมยน้องมาเน้า่ะยังมาขึดชวดได้หามว่าตัวเองลืมสุดเต่แบบใส่ใจและอะไรเรื่องมันก็เรื่องคือมาเน้ามานี่จะเอากระเป๋าเงินใ,นให้ให้เมย์ให้เมย์ไปไปอยู่ฐานะหนา้หนาบ้านบึ่งเวียกนะจากสีคิดอะไรเรื่องการค่าการคายอีกเห็นอะไรซีููรอดทุกคนเองก็จกพนังงาน คนงานอีกสี่คนบัตเงินเดือนอะไรสิกุ้มเพิ่นอะไรสิเหตุในครอบครัวชิบโบสุบบอเนี่ยเมื่อยได้มะนาวลายเนลเลยคืนลายเนลเนะาะบุจักมะนาวอีกช้อยมะนาวอีกไอ้าายูยู่ชื่อ,อ่อะายเนลก็ยังเมื่อยเจ้าหน้าบ่เ<น>ที่ยวเที่ยวกับอ้ายนี่เ็อบ่เลยลงมาเป็นอ้ายเองบ่มื่อหนึ่ง <c oughs> เป็นไม่ได้เนาะได้อยู่ใบยอยู่บอไม่ <c oughs> ได้ <c oughs> ได้อยู่มะนาวไม่ได้ต้องได้อะไรมะนาวคันว่าเฮาบอสูบผัดเฮงกเกติกเลยล่ะ ให้กเด็กมานาเลยขนาดว่าบ่ได้เวียกลายเมื่อยพอจะ้ะยังเมื่อดิเวียกมาหน้าทอแต่เลี้ยงง่วนี่คดพักนี่เนาะหนึน่งเข่าล่างสวยเขาต้องอาบน้ำให้ตัวเองบริวัติตัวเองหาเนื้กินเน้อว,ว่าเวลายาลายอยู่แต่วันโมแกนเวียกนักไหนแบบว่าเป็นเวียกที่บริไั้สมองอะน,นะเจ็ดไปแบบว่าอ,องัวกับโมแนว่าะสี่ใหา่มันตลอดเวลาเนาะ น่าจใหญ่ไปไหนคือเห็ดหลินนี่นะบ่อแต่ยังมืออันนี้เห็ดหลินบ่ได้ต้องจริงจังกับมันได้ไรนะไงเงินไรครับพลาดมากอะคือทุกขือยากคือลุกคือจมจักอะไรชื่อบึงลูกน้องจักอะไรลูกเมีย่อยอีกจักอะไรช่อลูกอีกลูกอ้ายน่ะต้องได้อุ้มทำนี่มะนาเอ้ยผู้หนึ่งเปลี่ยนต้องผู้หนึ่งอยู่กับลาแล้วนะว่าไง่ายแล้วอยู่ผู้เดียวบ่ได้แล้วยังน้อยอยู่เด้เนี่ยเราเจ็บเราหยัางมันนี่มาลูกอีก เขาบ่ซ่ยกับบ่ได้อ้อายอายเมียอายผัวบ่เม่นพี่น้องเฮาเฮายังช่อยด้มันแบบนั้นเลยลืมอ่ะคิดอันยันอนแม่น้ำทิพสีให้หลุดแล้วชงมาแล้วน้เพิ่นก็คือิเข้าใจแล้วแม่น้ำทิพเราก็เป็นผู้ใหญ่เนาะเราก็จักดูว่าลูกง่กเราก็ไ่ได้หายดอกเนอะตังแต่นี่กาเนี่ยจังว่าขอโทษอีแมนเราก็ชิ้นยใจแล้วเนาะบ่ใส่ใจ ลืมบารีมาเลยโอ้ไล่ยังบุคบได้หาแล้วไม่ทิพยและส่งมาบอกอีกเมื่อคืนนี่เช้านี่วะยังบุผูหนึ่งด้ยังบไปไล่เอื้อยเจ้าด้ใครเอาเมียอะไรด้มีไอด้มีไอกับผื้นหนึ่งแม่เจ้ากับผื้นหนึ่งสาวกึมสาวลายสว่างเจ้าบอกมีอะไรดิเจ้าส่งเดี๋ยวคอยสีหาให้แล้วส่งไอ มีอยู่ตัวมีอยู่ตัวหนึ่งตัวอยากซีอิตดอกแต่งหนาอะเพื่อนชิมาอีบพสชิโนกูมาเลยลมกับเพื่อนในวันชิมาอยู่บ่บ่ห่วงก็ได้ดอกเรื่อนนั่นหนาในคลิปล้วนั่นอยู่เพียงเราคนจริงอยู่แล้วนะแล้วว่าคำใดคำนั้นมีม่จะอ้ายแต่พิภพาชาักาคลีเรื่องชินม,มือหนามันหลายแนวนะสายแนวนะไ่ได้บึ่งทีบ่ได้พักผ่อนจะอยากคลิปก็อยากใช้ใช่ไหมเี่น้อง คลิปกับอยาก่ายอยากให้มา,นาหน้าครับการช่วยเรือทั้งคลิปกะมันก็นเป็นช่วนหนึ่งในชีวิตตุวซิสเลยนะเป็นได้ได้คือการว่ายง่ายใชว่าโบได้หลยกับพ่อได้ให้ไว้ลูกให้ลูก,ลกโคมเพราะว่ายังมีการเคลื่อนไหวให้แม่ให้พ่อเพื่อนเห็นกา,ารเคลื่อนไหวเฮาแม่พ่อทั้งแม่กาให้พเพื่อนเห็นทั้งต่างประเทศให้เพื่อนเห็นเนาะไลยนะี้ลลยนะี้มือ สุไวอยู่แต่บางทีเฮามันจะลืมมันหลายอันพวกหลายเรียกพวกลืมบางทีถ่ายคลิปก็ลืมลืมเกิดเชียงก็บไม่ได้ <c oughs> เอาข่าเรื่องบ้านนี้เนาะเป็นอะไรมาแต่ใช่นี่นะมาแต่หน้า่อมีไปยังเอาชิน้นง้วไปให่เพลินน้อยหนึ่งบนน้อยแล้วไฟเอนเต็มมาแล้วนะบ่มาไล้วกะทงเฮาทงไฟทงแล้วก็ น้ำกินเพาะใช้ทงตัวใช่ยูพูโอแได้ลายเตออบ้องงัวสินงัวไปทำาะไรไปเว็บเจ็ดแปดตองแน่เออเป็นสิ้นแหงแล้วสิ้นแหงเดียวบูมี่ชิ้นอันอันเบิดแล้วเฮดเป็นสิ้นแหงไปแล้วสิ้นแหงไดแล้วสิ่งยินอยู่บอะไรลาว่างัวตายกินอยู่ดิลาว่าหายเมื่อนั้นหลุดเมื่อนอนปั๊บอันีหนทำบ่มีชิ้นกินขึ้นมู่ลระดิเอาไปไหรลาลาว่าอะไรลาคก็ปิ้งยิน คือบางทีเราขี่ไปมันกระลงมาเตือนมันไกลก็เนาะขี่ไปช่วงสี่ข้าวเดียวเส้จริงจริงอยู่เตือนหัวลงยากเลยความชงคนค่ายยุเมย์ไปหน้าฉันยันรถที่บ่ลงยันคนลงก่อนฮึบลงแวงเนาะปิดตำนานองมาดาวด้วยกันกัวซักนื่เราไม่มีคนเห็นได้เนาะเว้ยเดีล้วเออเป็นได้สุขภาพทางกายเป็นยังเมื่อยอยู่ เมื่ออยู่ยังไม่ได้เป็นไข่เป็นนาวเลยวะยังไม่ใยังไม่ใช่ยาไม่แห้งยาไม่แห้งยานั่นแหลยังไม่ใช่ยาจิงข่าแซ่บยาปวดพยาน่ะบ่จิงข่าก็เทโชงกำคำโอ้ยดีแล้วมันบ่ยากกับลดหุ้นแน่น่ะพอดีแล้วลดหุ้นถ้าใช่ชุดเจ้าสาวมันบ่ยากกับบกกินคะแนนสุขภาพเพาสังเกตว่าเท่ากับแข็งแห้งปกติอยู่ถ้าไม่ได้เป็นไข่เป็นยัง มาได้ป็นน้ตไข่บางที่ข่อยบ่ได้กินนองข่าวแรงเลยคนนอนได้เมื่อยนะอย่างนอน,น,นอ่ะรับรถบริชชนน้ำข่าวแรงนี่ลูกรับก็ไม่รับน้ำลูกบ่ได้หอมฮอตแก้มเมียแต่คู่มือน,นี่นะ <c oughs> <c oughs> เออไออแม่ไปน้าไปหน้าแล้วไปโยนงัว,ว,วอ,าอว่าได้แล้วเนาะแม่เยิ่งเอาเมื่อในก่อนไปหน้าเพื่อเออดีแล้วดีแล้วไปบุญจะบอ่อคืนนี่ ไปไปแค่เดีวยวนึงบ่ได้อยู่หงนั่งอยู่ตูบแค่เดียวก็มาอมนั่งอยู่ตูบไ่ได้ไปดินหมักกุ้งเกาะกุ้งไก่กกคือเขาบอบ่บ่เคยดินบ่ดินดีแล้วเขงการพนันบริสซนไอ้คนบัวรวยดอกคนดินการพนันนะวา่าสีเซ่พี่เน้ีเอหรอไม่ได้สีเนเขาตั้งมาเอาเงินคนแนวการพนันมมี่ไผ่ดอกรวยทำการพนัน มีกับผู้ผู้เป็นเจ้าของบ้าชี้ซะแบบเดียวกับคนขายเล่คนขายนี่รวยคนชื่อนี่หมได้มีแลคนรวยน้อยนักที่แบบมีอยู่คือลอตเตอรี่นี่แตมีผู้ถือแต่ว่ามันบัตรป้าจากชีวาย่ำใดสิถือคือไอ้ชื่อมานี่ก็แต่หึงยนงบอถืออยู่อ๋อ คือเนี่ยอยู่ในกินกับชิ้นยั่งอยู่ในเนาะชิ้นหอมชิ้นแห้งอะไรเนาะชิ้นแห้งฮะนี่แต่วันที่เศร้าเลยค่ะขึ้นมาวันเกิดเด้นนอมันเกิดอันน้องโมนี่เด้อได้สมบ,บกกูรเติมอีกคัเซียได้จัดพี่น,ออน้องเรยเนาะจัดกับชิ้นโบนไช่ดอกดจัดกับเป้าเค้กเลยค่ะเห็ดกระปวดกระพุ่นกระปาดกินนั่นแหละเห็ดกระปุ่นกินทอดลูกชิ้นบเนี่ยแต่แม่โมนี่เห็ดกระพัดบอกมากินส่วนแม่มานำเด้อ แต่เล้งพอดีแล่แล้วเวียกมันมัดงัวมันอยังแล้วกับพักอันน้ำน้ำอ่านในแล้วก็จังมาแล้วแล้วมืออื่นเศร้าเลยก็มาล่างสวยล่างบ่วงชอยเด้อสิ่ไฮเอกติ๊เติบอะไรเออผัวได้เป็นอะไรโทรมาอยู่บอกไปโทรอ่าไปโทรมาเราโบติดต่อมาได้เด้อติดต่อมาได้ làm cái ừ. là sông ừ. mà hà khỏi ghê nó năm mà sông đây thôi mà nhỏ thôi yêu thôi khuya nâng khuya khuya ny vừa thôi khuya nâng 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 ต่เมื่อจะไปเมื่อนั้นถูกาต่สบายแล้วด้อพงเลดแร่เต้นเมยมยเมยเมยเมย์ังไงรัอากาศจะเริ่มหนาวอแล้อากาศจะแด้อกะแกะชมึงดิมันเป็นน้ำาชิมึงิกินเบิรบาทเดียวก็ได้แล้วอันันมันแข็งเลย ใครก็ไใครเนี่ยแก่จับแต่นี่มันเนี่ยจับจะฝามันนี่เออไม่ได้น่ไหนมันเน่มันเนนะมึงนี่นี่่นี่มือขอนมือฮะไวแลมันยัวใส่กันเลยเลยนี้ที่อี่ยัวปืดไอ้เลยเออเดยขอบใจป้าให้ทำเมียตเองเราครบแล้ว่าป่านนี้ เราเขาก็มีสบายอยู่ได้ช่วอนี้ก็น้ำในก็มีตั้งอยู่บ้านเลยม่ได้ไปซื้อไก่ซื้อลายกับเพื่อนมาชงเองมันบอนบอยังมัเพื่อหรือมันเจ้ากินน้ำยังเจ้านายอยู่เฮือนนะน้ำทุบมอบ่อ้นน้ำพุนน้ำทุกอย่างนี่บริกบ่แอ,องอันนั้นนะยังอยู่บ่ิษัทน้ำพุยังอยู่โตไม่กระทังในของน้ำพุน้ำพุน กินน้ำพลท,ทางเดียวนึงเบ้ดจีเบิดเดียวมันจมียุงย่งบ่ยุ่งไม่ได้ใครใช่บ่บ่ออัดนเนียนดูระวังได้เนาะน,น้ำพลอปนน้ำก้อนเออแล้วยังถือเมื่อกินตั้งไปตีตั้งสิ้นตีเอ,อ่าแม่เราก็ แต่งแต่บอกมากแล้วก็บ,บร่ได้ให้ม่อย่างใดที่<ม>บริตีใดที่ยอยู่นเนาะคือว่าเงียบสงบดีก็อ่องเลยผัวเพิ่นกาพุ้นแหละวิทเดือนสองประมาณเดือนสามวันที่สองวันที่สามนะได้เงินลแล้วกับมาบนบ้คอยทางอยู่ได้อันรดสิผากเครื่องนะคอยเบึ่ออยู่หักบุห็นเขามาช่วงนี้ เพิงเขาจังมาเขาเอาเครื่องมาชมนะป้ายรถนะป้ายไทยได้รถกระบะได้อย่างที่เราหูก,ก็ไมให้เราหาเองแล้วที่จ๋ให้ยบอกเกียตเราหายอีกเนาะเอามาน่ามีอย่างเชี่วว่ยิงโจมคีบเลยอย่างนอนเลยนะมีอย่างเนี่ยเปเบิรงของชีกันเป็นรองไงดอกมีอย่างป่าวมีอย่างผักถึ่งผลักเป็นอย่างเอฟซีได้ค่ะผักหน่อยถึงก็แน่มีก็บอกอะไร เจ้าจวอย่างเด้เปนจ้าย่งเาบอกนะไก่ได้ไก่กานําบริเสียบบ่บริเสียหูเห็ดไก่แซวอยู่แซวอยู่ออกแม่แพลูกเนาะข้าปายยังอยู่บ่บัดิเลฮะบด้เอาบัตเลเือแม่เพอแม่กินน้ำเกือขมือขมือถ่ายคลิปได้จะได้จะได้ไปตักไงไปตักเอาอันยังวันนี้ แม่ชุดอาจารย์อกไรเห็นมั้ยนี่อยู่ตลาดเล่งเขาลืมฮะตลาดเล่งไรตลาดเล่งบ้างเออตลาดเล่งเราเอามงอาหารแถวชมเชื้อนะโมเมนตลาดเช้านะโมเมนเขาลืมแม่ให้ไปตลาดเล่งเผื่อจะไปว่าตลาดเช้าเผ่อเนี่ยไม่ยังไัเนีมันใจใจอะใจเหลวมันยังไงแช่ไปมันนี่มันม่วงมันเขาเอือนมันก็มันเขาดำ มันข้าวปลูกนะมันนรำเกลือเนาะนรำเกลือเลยเป็นแสงปัน่นปั่นนี่ตัววัักอีกตัวจัญชักอ,อยู่ดงบ่เขาเคยไปเอนเขาปลูกได้มันอันนี้บอกลูกคุณเองอป่ะปลูกนาบอมีแล้วก็วมาแต่ไทยอยู่ป่ะามาแต่วชวนอา้าวผักแล้วบ็กินอีผักถึงผักมันใหญ่นะค่ณชักชัวยังดีคุบพ่ คือกันแล้วพี่น้องติซิกกันและจากคว่ามีแต่มีแต,ต่เรื่องน้องแดงแหละไ,ไม่ได้จังร่มกันเรื่องน้องแดงนะเพราะว่าล่าสุดนี่พัวแล้วตดต่อมาหาแล้วผัดพังพัวแล้วว่าผัดแบบหนึ่งได้มาน้าเว้ยแต่ว่าคาดองนี่พาเท่า,า,าดอกคดองกัวน้องมานาหลายเท่าอยู่เลยคดองหมืน่นสองพันร์่า, <laughs> าดองน้องแดงนะตกเป็นเงินกี่เบื้อน เงินบาทจะเกือบเทไรว่าหาเซนบ่สามเซนสี่เซนสี่เซนสามเซนปลายพันหนึ่งสา่นาอาอันนี้หมื่นหนึ่งกับสามหมื่นดอลลร์สามเซนปลายเลยนี่มาบวกอีกพันดอลลร์อันสองพันดอลล่า์บนี้เงินสี่เซนปลายเนาะมาคำอีกสบาทได้แต่กระดองน้องแดงนะอเรื่องจะดีเนาะ เอาแต่สีจังว่าจังล้มกันจะจะเป็นอะไรตัวชิดเกิีป,ประมาณนี่เด้อพี่น้องบ่มีอย่างว่าคือการกำนองมะนาวทั้นี้ได้อัดติมีแต่ประคองไปก่อนเชื่อมซาผัวมาจังว่ากันจังเริ่มสิเริ่มเหตุอียงยังย่าง,งแบบใดแบบใดกันเด้อเอาเมือ่อให้เมื่อน่าเบิ่งเม่เบิ่งกันเออเราล้มเราอย่างมุ้ยไผเห็นเลย ปรบ้านนี่พี่น้องสบายดีเด้อทุกคนสบายดีสบายดีไปเอาเข้าวไปที่ไปเอาให้ไป